นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้ จะเล่าเรื่องของพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งแดนดินถิ่นภูเขาไฟอีกรูปหนึ่งที่คณะศิษยานุศิษย์ให้ความเลื่อมใสศรัทธายิ่ง หลวงปู่พวงธรรมสาโรครับ วัดโคกตาสิงห์ ตำบลสวายจิกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งปัจจุบันท่านอายุ 86 ปีแล้ว ท่านเป็นพระเถระที่ปฏิบัติเคร่งครัดในพระธรรมวินัยและมีความเชี่ยวชาญในการใช้สมุนไพรไทย บำบัดรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆให้กับชาวบ้านในชุมชน และก็มีความรู้ทางด้านวิชาอาคมต่างๆหลวงปู่พวงเกิดในสกุลกระเริงรำ เมื่อวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม 2477 ที่บ้านโคกตาสิงห์ตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ โยมพ่อชื่อนายมั่นโยมแม่ชื่อนางบุญนามสกุลกระเริงรำครอบครัวประกอบอาชีพปักดำทำนาปลูกข้าวแล้วก็รับจ้าง ในวัยเยาว์ท่านต้องเป็นกำพร้าสูญเสียมารดา ท่านจบการศึกษาชั้นป.4 ที่โรงเรียนบ้านสวายจีก สายเลือดไทยโคราชสามารถพูดได้หลายภาษาเช่นเขมรลาวสวย ครั้นเริ่มย่างเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ท่านก็มีอุปนิสัยค่อนข้างจะเป็นนักเลงนักการ บิดาก็เกิดความเป็นห่วงบุตรชาย เกรงว่าจะเสียผู้เสียคน ไปเป็นนักเลงหัวไม้ก็เลยนำไปฝากเจ้าอาวาสวัดสนวนใน ตำบลสวายจีกเพื่อบวชเรียนเป็นสามเณร ท่านก็มุ่งมั่นศึกษาพระปริยัติธรรมสามารถเรียนจบนักธรรมชั้นโท แต่บวชเรียนได้แค่เพียง3 พรรษา ต่อมาโยมพ่อก็ล้มป่วยลงไม่มีใครดูแลพยาบาล ก็เลยจำเป็นต้องลาสิกขาเพื่อมาช่วยงานเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ดูแลโยมพ่อในช่วงบั้นปลายชีวิต ตอนที่ท่านอายุ 20 ปีเป็นนักเลงใหญ่ มีเพื่อนร่วมรุ่นชื่อดังหลายคนอาทิเช่นเสือคงเสือวางเสือเบงแล้วก็เสือช่วย ทำให้ใช้ชีวิตเป็นนักเลงไป ในปีพ.ศ. 2524 จึงเข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ที่วัดประทุมสรารามตำบลลาดตะเคียนจังหวัดปราจีนบุรี โดยมีเจ้าอธิการเจริญกิติโสภโนเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากอุปสมบทแล้วท่านได้สมัครใจไปจาริกแสวงบุญในพื้นที่จังหวัดปัตตานี เกิดความประทับใจชาวพุทธแดนใต้ จากนั้นก็ย้อนขึ้นไปจาริกธุดงค์เลาะตะเข็บแนวชายแดนไทยพม่า ได้พบพระอาจารย์ปล้องอโศโกวัดป่าเจริญผลตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ไปพบกันที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังที่มีความเชี่ยวชาญด้านลงเลขลงยันลงทอง จึงได้ขอฝากตัวเป็นศิษย์เล่าเรียนสรรพวิชา จากนั้นก็ไปจาริกในพื้นที่เทือกเขาอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้พบกับหลวงพ่อดำวัดท่าทองพร้อมกับถวายตัวเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อดำท่านได้มอบตำราพระเวทหนึ่งชุดพร้อมวิชาลงอักขระเขียนยันต์ต่างๆเพื่อเอาไว้ป้องกันตัว ในช่วงที่ไปจาริกในพื้นที่แนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ท่านได้ย่ำเท้าเดินผ่านดงทุ่นระเบิดนานาชนิดได้อย่างปลอดภัย ปรากฏว่าหน่วยทหารพรานได้เข้าไปกราบนมัสการแล้วก็ขอวัตถุมงคลจากหลวงปู่พวง เพื่อให้รอดพ้นปลอดภัยจากทุ่นระเบิด ปีพ.ศ. 2527 หลวงปู่พวงได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบุญเกิด อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ต่อมาอีก3 ปีพ.ศ. 2530 ท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านก็ได้นิมนต์หลวงปู่พวงให้ช่วยสร้างวัดในพื้นที่ป่าช้าบ้านโคกตาสิง ซึ่งมีเนื้อที่12 ไร่ สร้างกุฏิหลังเล็กๆสำหรับปฏิบัติธรรม สร้างกุฏิพักสงฆ์ ศาลาการประเรียนและสร้างอุโบสถ หลวงพ่อท่านจะเก่งทางด้านเรื่องยาสมุนไพรและวิชาอาคม หลังจากนั้นประชาชนก็ พากันมาให้ท่านรักษา เมื่อรักษาหาย หลายคนก็ถึงกับอุปสมบท บางคนก็บวชชี ฝึกปฏิบัติธรรม ชาวบ้านมากราบสักการะกันไม่เว้นวัน บางท่านก็ลงณหน้าทอง บางท่านก็มาเสริมดวงบางท่านก็มาสะเดาะเคราะห์ บางท่านที่ดินขายไม่ได้ก็นำโฉนดที่ดินมาให้เหยียบ ต่อดวงชะตาดูดวงดูฤกษ์ยามต่างๆไม่ว่าจะฤกษ์แต่งงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ การจัดงานมงคลต่างๆ ชาวบ้านในเขตพื้นที่นั้น ต่างก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่พวงอยู่เป็นประจำหลายคนที่ได้มากราบท่านเพื่อขอความเมตตา เนื่องจากมีอาการเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ ไปหาหมอเพื่อทำการรักษาที่โรงพยาบาลหลายครั้งก็ไม่หายสักที หลายคนต่างก็มีอาการแตกต่างกันไป แล้วแต่จะเกิดอาการอย่างไรเช่นว่า บางคนนี่ปวดหัวอยู่ตลอดเวลา กินข้าวไม่ได้มีแต่อาเจียนอยู่ตลอดเวลา ปวดท้องอยู่ตลอดเวลาแน่นหน้าอก หรือว่าปวดไปทั่วร่างกาย พอไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอก็ตรวจอาการไม่พบโรคอะไรเลย แต่อาการก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่อย่างใดแต่กลับยิ่งมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ยิ่งได้รับความเจ็บปวด ทางหมอก็ได้ตรวจวินิจฉัย ไม่ว่าจะฉายรังสีเอ็กซเรย์ เพื่อนำภาพมาประกอบการตรวจหาอาการป่วย บางครั้งถึงขั้นได้ตรวจคลื่นสมองเมื่อตรวจแล้วทางผู้ป่วยก็ได้รับยาแล้วก็กลับบ้าน แต่พอมาถึงบ้านก็มีอาการเหมือนกับตอนที่ยังไม่ได้ไปพบหมอ จะไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่มีทีท่าว่าจะหายจากอาการเจ็บป่วยเลย พอไปหาหมอบ่อยครั้งเข้า ค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็มากขึ้นมากขึ้นจนหมด และทุกครั้งที่ไปก็ต้องไปนั่งรอคิวตั้งแต่เช้ากว่าจะถึงคิวตรวจ แต่พอได้ตรวจก็กลับไม่พบอะไรเลย ซึ่งมีความแตกต่างจากอาการเจ็บที่นับวันจะรุนแรงมากขึ้น จึงทำให้เกิดข้อสงสัยว่าตัวเองป่วยเป็นโรคอะไรรักษาก็ยังไม่หายสักที เดิมทีสมัยโบราณเรื่องราวสิ่งลี้ลับนั้นมีมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีสางเทวดา ต่างก็มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายว่าผีมีอยู่จริงเทวดามีจริง นรกสวรรค์นั้นมีอยู่จริง ทั้งเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งที่คนเราทั่วไปไม่สามารถจะมองเห็นได้ ยิ่งในเขตพื้นที่ จังหวัด ชายแดนเช่นประเทศกัมพูชา ซึ่งสมัยก่อนเขาเรียกกันว่าเขมรนั้น มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่า คนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ได้อพยพมาจากประเทศกัมพูชา เมื่อครั้งสมัยมีสงครามระหว่างไทยกัมพูชา และก็ได้มีการกวาดต้อนผู้คนเข้ามา เรื่องคุณไสยมนต์ดำนั้นมีมานานมากในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ ชาวบ้านที่เดินทางมานี่เพื่อมาขอความเมตตาจากท่านให้ช่วยให้หายจากอาการป่วยที่ไม่ทราบสาเหตุ อาการลมเพลมพัด ชาวบ้านท่านหนึ่งได้เดินทางมาจากจังหวัดมุกดาหารเป็นผู้หญิงหน้าตาสวย เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆหลายคนในที่ทำงาน เธอมีอาชีพเป็นพนักงานต้อนรับในร้านอาหารอยู่ในกรุงเทพ ด้วยความที่เป็นคนมีอัธยาศัยดีพูดจาไพเราะอ่อนหวาน ก็ทำให้มีหนุ่มๆมารุมจีบเธออยู่มาก แต่เวลานั้นเธอมีคนรักอยู่แล้วแล้วก็จะแต่งงานกันอีกในไม่ช้า ด้วยความที่เธอไม่ได้สนใจกับคนที่มาจีบ ในบรรดาหนุ่มๆที่มาจีบเธอนั้นมีอยู่คนหนึ่ง คอยเอาอาหารเครื่องดื่มมาให้เธอเป็นประจำเธอก็ไม่ได้คิดอะไร วันเกิดของเธอเขาก็เอาของขวัญมาให้ มีดอกไม้แล้วก็มีอะไรต่ออะไรมากมาย ชายหนุ่มคนนี้ก็มาบอกรักแต่เธอได้ปฏิเสธไปเพราะว่าตัวเองมีคนรักอยู่แล้ว เจ้าหนุ่มคนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาเสียใจแล้วก็ไม่มาหาเธอเป็นเวลาเกือบเดือน เธอก็รู้สึกว่าผิดปกติว่าเขาหายไปไหนเพราะว่าทำงานไม่ไกลกัน ปกติก็ได้เจอกันบ่อยแต่หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้เจอกัน เสร็จแล้วจากนั้น หญิงสาวผู้นี้ก็รู้สึกแปลกๆเริ่มมีอาการปวดท้อง ปวดหัวช่วงเวลาบ่ายๆของทุกวัน อาการเป็นอยู่แบบนี้ประมาณ2 อาทิตย์ ไปซื้อยามากินเองแล้วก็ไม่ดีขึ้นก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอบอกว่ามีอาการกระเพาะลำไส้อักเสบนิดหน่อยทานยาก็หายตัวเองรับยาแล้วก็กลับมาทำงานตามปกติเพราะคิดว่าเดี๋ยวก็หาย แต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนับวันอาการยิ่งรุนแรงมากขึ้น บางครั้งก็อาเจียนทั้งวันอาการเวียนหัวก็หนักขึ้นทุกวัน เพื่อนในที่ทำงานก็เป็นห่วงแฟนก็เป็นห่วง เพื่อนๆก็ทักว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้หน้าตาหมองคล้ำดูไม่มีสง่าราศีเลย อาการแบบเนี้ยชาวบ้านเขาเรียกกันว่าโดนของแน่เลย ตนเองก็รู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่เหมือนกัน นอนก็ไม่ค่อยหลับ ก่อนหน้านี้ตัวเองก็ฝัน เห็นผีหน้าตาน่ากลัวบอกว่าจะมาอยู่กับตนเอง ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าเป็นเพียงแค่ความฝัน ไม่คิดว่าตนเองจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพื่อนที่ทำงานก็เลยแนะนำว่าแถวหมู่บ้านนะมีพระเกจิอาจารย์ที่มีความเมตตาแล้วก็รักษาอาการเจ็บป่วยแบบนี้พวกโดนของอะไรต่างๆคนแถวหมู่บ้านนะมาหาท่านเยอะมาก ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศก็ยังมากราบเลย เมื่อก่อนในญาติของตัวเองก็เคยป่วยแบบนี้ ก็ไปหาหลวงปู่พวงที่วัดเทพนรสิงห์ พอถึงท่านก็เมตตาท่านก็ให้ยกขันครู แล้วท่านก็ให้ไปซื้อไข่ไก่มา9 ฟองเพื่อมาทำพิธี เสร็จแล้วหลวงปู่ท่านก็ร่ายมนต์ แล้วท่านก็เอาไม้มาเคาะทั่วตัวคนป่วย แล้วก็เอาไข่มากลิ้งตามจุดต่างๆเช่นหัวเข่าด้านหลังแล้วก็ที่ศีรษะ เสร็จแล้วก็เอาไข่มาตอกปรากฏว่าไข่ใบนั้นมีสิ่งแปลกปลอมสิ่งดำๆปนอยู่ในไข่ ในไข่ไก่นั้นยังมีสิ่งแปลกปลอมเหมือนเส้นผมแล้วก็เศษฝุ่นขี้เถ้า และมีกลิ่นคาวมากกว่าปกติ เหม็นแทบจะอาเจียนกันเลยทีเดียว ไข่ทั้ง9ใบที่ผ่านการทำพิธีในแต่ละใบนั้นล้วนเป็นไข่ไก่ที่ยังใหม่ไม่น่าจะมีอะไรอยู่ภายใน และเมื่อเสร็จพิธีแล้วหลวงปู่ท่านก็พรมน้ำมนต์แล้วท่านก็ว่าพระคาถาที่ท่านได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ สวด ถอนคุณไสยมนต์ดำออกจากตัวคนที่โดนกระทำ หลังจากที่ได้รับความเมตตาจากการพรมน้ำมนต์แล้ว หลวงปู่ท่านยังเมตตา ผูกข้อต่อแขนด้วยด้ายสายสิญจน์ พร้อมกับบริกรรมคาถากำกับ ท่านบอกว่าเมื่อถอดของออกแล้วเนี่ยจะต้องป้องกัน การทำกลับมาใส่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าพวกเดรัจฉานวิชาเนี่ยมันจะไม่ยอมหยุดง่ายๆจนกว่างานของมันจะเสร็จ ญาติของเธอนั้นถูกพวกน้ำมันพรายดินเจ็ดป่าช้า ผงขี้เถ้าผีตายโหง บางคนยิ่งหนักเลยป่วยแค่2 วันถึงกับตายเลย ดีนะเนี่ยที่ยังมาทันถ้าช้ากว่านี้อาจจะตายได้อันนี้ยังไม่รุนแรง ผู้หญิงคนนี้ได้ฟังเรื่องเล่าจากเพื่อนก็เลยรีบออกเดินทางมากราบหลวงปู่พวง หลวงปู่พวงท่านก็เมตตาให้ลูกศิษย์ท่าน หลวงตารมศิษย์เอกของท่านออกมาดูอาการว่าเป็นยังไง เมื่อดูอาการแล้วหลวงปู่พวงก็เดินออกจากกุฏิมาแล้วถามว่าเป็นอะไรมาล่ะ ก็ตอบท่านไปว่าช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับมีอาการปวดท้องแล้วก็ปวดหัวไม่หายสักที อาการมักจะกำเริบช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงก็เป็นแบบนี้เป็นหลายวันแล้วเจ้าค่ะ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยหมอก็บอกว่าไม่มีอะไรมากแต่ว่าอาการหนูไม่ดีขึ้นเลยเจ้าค่ะ หลวงปู่ท่านก็ยิ้ม แล้วก็พูดว่าไปซื้อไข่มานะเอามาสัก9 ฟอง หลังจากนั้นตนเองก็เดินไปที่ร้านค้าที่อยู่ข้างวัดไปซื้อไข่ไก่ ไข่ไก่ที่ซื้อมาเนี่ยเป็นไข่ใหม่สีสดใส และตัวเองได้ถามแม่ค้าไข่ว่ามาวันไหน แม่ค้าก็บอกเพิ่งมาเมื่อตอนเช้านี่แหละตัวเองก็มั่นใจว่า ไม่ใช่ไข่เก่า ถ้าเป็นไข่เก่าก็จะมีโอกาสเน่าแน่นอน เมื่อทำพิธีแล้ว ปรากฏว่าไข่ไก่นั้นส่งกลิ่นเหม็นคาว ยังมีเหมือนเศษดินปนอยู่ในไข่ เมื่อเสร็จพิธีท่านเอาให้เอาไข่ไปทิ้ง ท่านก็ยังบอกว่าพวกนี้เป็นสิ่งไม่ดีที่อยู่ในตัวเรา ท่านได้เอาออกให้หมดแล้ว ดีแล้วหายแล้ว ไม่ต้องกังวลละ จำเอาไว้ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะมันมีอยู่จริงนะ เทพเทวดาภูตผีนั้นมันมีอยู่จริงคุณไสยมนต์ดำมันเป็นเรื่องที่หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องโกหกไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงเรื่องที่เอาไว้หลอกเด็กของคนสมัยก่อน วิชาอาคมคาถาต่างๆเนี่ยมันมีจริง คนสมัยก่อนที่มีวิชาอาคม ยิงไม่ออกฟันไม่เข้านะมีอยู่จริง สิ่งเหล่านี้เกิดจากแรงศรัทธาไม่มีสิ่งใดในโลกเหนือพระธรรมของพระพุทธเจ้าหรอก หัดไหว้พระสวดมนต์บ้าง อย่างน้อยไม่ได้อะไรก็ให้สวดบทอิติปิโสเป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้า แล้วสิ่งที่อัปมงคลสิ่งเลวร้ายทั้งหลาย ก็จะไม่สามารถทำอันตรายเราได้ เหมือนกับหลวงปู่ท่านรู้ว่าเธอไม่ค่อยได้สวดมนต์ไหว้พระเลยเพราะมัวแต่ทำงาน ก่อนกลับท่านยังเมตตามอบวัตถุมงคล ให้เอาไว้บูชาแล้วก็กลับไปทำงานได้ตามปกติ หลวงปู่พวงท่านได้มีโอกาสได้พบพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เช่นหลวงปู่หงพรหมปัญโย หลวงปู่พวนวรมังคโลวัดช้างหมอบ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงปู่ดูลอตุโล ได้เดินธุดงค์ไปในสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและเขมร แล้วก็เดินทางมาจังหวัดปราจีนบุรี หลังจากฝากตัวกับหลวงพ่อเจริญวัดบ้านด่าน บ้านโคกตาสิงห์แล้วก็มาอยู่ในหมู่บ้านได้มีโอกาสเรียนกับหลวงปู่สุขวัดโพทรายทอง ท่านเก่งทางด้านคาถากระสุนคด หลวงปู่ท่านเป็นพระเกจิผู้รู้วาระจิตผู้คนเดินทางไปแสวงหาสัจธรรมทางภาคใต้ภาคเหนือ ได้เจอช้างเสือ ได้ไปจำพรรษาในถ้ำหลายแห่งไปในสถานที่อาถรรพ์พบเจอสิ่งลี้ลับ ทั้งเมืองบางบท ไปในบางสถานที่นี่ชาวบ้านไม่รู้จักพระ ไม่รู้จักสงฆ์ ท่านบอกว่าเขาไม่เคารพเราหรอกเราก็เหมือนคนแปลกหน้า เพราะว่าสมัยเมื่อ 40-50 ปีก่อนนั้นความเจริญยังไปไม่ถึง ยิ่งทางเหนือเนี่ยไปพบชาวเขาเผ่าต่างๆนี่เขาถือผีถือเจ้าป่าเจ้าเขา เขาไม่ค่อยนับถือพระหรอก ประเพณีก็ไม่เหมือนทางบ้านเรา อาหารการกินก็ยิ่งไม่เหมือนกัน บางวันเดินบิณฑบาตไม่ได้อะไรเลยบางวันก็ไม่ได้ฉันอาหาร บางวันก็ดีหน่อยได้มาบ้างพอได้ฉัน แต่เมื่อถือธุดงควัตรฉันอาหารมื้อเดียวอยู่ในถ้ำก็ไม่เข้าใกล้หมู่บ้าน อดก็อดเอาเร่งความเพียร บางครั้งนั่งภาวนาก็ได้พบวิญญาณเจ้าที่ ที่มาอนุโมทนาบุญ เทวดาเขาก็มาร่วมบุญอยู่เสมอ หลวงปู่พวงท่านเล่าว่า ได้พบพระเกจิอาจารย์ที่มีข้อวัดปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้มีโอกาสได้สนทนาธรรมแล้วก็ได้รับการแนะนำแนวทางในการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ในแนวทางสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายพระป่าที่มีจริยาอันงดงาม ท่านก็ได้เดินทางธุดงค์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้มาอยู่บ้านโคกตาสิงห์แห่งนี้ ท่านเล่าว่าสมัยก่อนบริเวณวัดนี่เป็นป่าช้ารกมาก จึงไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่อาศัย เป็นสถานที่สัปปายะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม มาถึงคืนแรกในขณะที่นั่งสมาธิอยู่นั้นก็ได้มีวิญญาณเจ้าที่ สองตายาย เดินเข้ามากราบท่านแล้วบอกว่านิมนต์พระคุณเจ้ามาจำพรรษาที่นี่เจ้าค่ะ อยากให้พระคุณเจ้ามาสร้างวัดวาอารามในสถานที่นี้ อีฉันและชาวบ้านจะช่วยกันสร้างวัด สถานที่แห่งนี้เป็นเมืองบังบดหรือว่าเมืองลับแลเจ้าค่ะ ขอความเมตตาพระคุณเจ้าเมตตาสงเคราะห์ หลวงปู่ก็บอกว่าได้สิ ฉันจะจำพรรษา แล้วก็สร้างวัดที่นี่ละ พอคุยกันจบวิญญาณเจ้าที่ก็หายไป หลวงปู่ก็ถอนสมาธิจิต พิจารณาธรรมที่ได้สนทนาธรรม แล้วก็ได้ตั้งใจจะสร้างวัดตามที่ได้ให้สัจจะวาจาเอาไว้ ในทุกวันที่หลวงปู่นั่งภาวนา พวกเขาก็จะมานั่งเฝ้า บางทีท่านก็แสดงธรรมเทศนาให้เขาได้ฟังตั้งแต่เวลาประมาณ 3 ทุ่มถึงตีหนึ่ง พอเขาได้ฟังธรรมแล้ว พวกเขาก็อนุโมทนาบุญ เขาบอกว่าตั้งแต่ได้ฟังธรรมจากหลวงปู่แล้วทำให้พวกเขามีจิตที่บริสุทธิ์มากขึ้น ด้วยบารมีหลวงปู่ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกเทวดาอารักษ์ที่สถิตในต้นไม้ ออกมากราบท่านอยู่เป็นประจำ พวกผีหรือว่าวิญญาณนี้ก็มีทั้งดีและไม่ดีก็เหมือนคนนั่นแหละ พวกที่ มีมิจฉาทิฏฐิมีความรักโลภโกรธหลงอยู่เมื่อครั้งยังเป็นคน ไม่รู้จักการทำบุญทำทานสร้างแต่เวรแต่กรรม เมื่อตายลงไปก็ต้องไปชดใช้กรรม พวกตายโหงนี่มันเฮี้ยนจริงๆนะมันชอบมาทำร้ายพระสงฆ์องค์เจ้าแกล้งหลอกให้ตกใจ ยิ่งพระบวชใหม่ในพวกนี้มันชอบแกล้ง บางรูปโดนผีหลอกถึงกับเป็นไข้ บางทีมันก็ห้อยหัวลงมาแล้วเอาผมมาขวาดพื้นเสียงดังซาดซาด บางทีก็จะเอาชีวิต แผ่เมตตาให้มันก็ไม่เอา เพราะมันไม่เคยได้รู้บุญ ทำแต่บาปแต่กรรมนะบาปกรรมก็เลย ทำให้มันไม่สามารถจะไปเกิดได้ อยู่ใช้กรรมอยู่แบบนี้ ยิ่งพวกทำร้ายพ่อแม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตชอบทำบาป มีอยู่วันหนึ่งหลวงปู่กำลังนั่งสมาธิ อยู่ๆก็มีวิญญาณเดินเข้ามาที่ท่านนั่ง ในมือของมันมีมีดเล่มใหญ่มากเลย มันเดินมาด้วยอาการโมโหเหมือนมันจะมาเอาชีวิต พอมันเดินมาถึง มันก็จะเอามีดมาฟันหลวงปู่หลวงปู่ก็แผ่เมตตาให้ มันก็บอกกูไม่เอามึงไม่ต้องมาแผ่เมตตาให้กูกูไม่รับ กูจะเอาชีวิตมึง มึงมาอยู่ที่นี่ทำไมกูร้อน ตั้งแต่มึงมาอยู่เนี่ยกูอยู่ไม่ได้เลย คืนเนี่ยมึงต้องออกไป หลวงปู่ก็บอกว่าเรามาปฏิบัติธรรมเราจะมาสร้างวัด มาช่วยกันทำสิแล้วจะได้เกิดมันก็บอกมันไม่เอา ว่าแล้วมันก็จะเอามีดฟันหลวงปู่หลวงปู่ก็เลยท่องคาถาที่ได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์ พอท่องไปสักพักมันก็ร้อง ร้องบอกยอมแล้วยอมแล้วหยุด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 ท่องเถอะผมยอมแล้วครับหยุด ผมรับปากผมจะไม่มารบกวนหลวงพ่ออีกและจะมาช่วยหลวงพ่อสร้างวัดให้เสร็จครับผมจะได้ไปเกิด ผมขอความเมตตาจากหลวงพ่อด้วยครับ มันว่าอย่างนั้น จากวันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้หลวงปู่ก็ได้สร้างวัดโคกตาสิง แห่งนี้ จากกุฏิหลังเล็กๆจนกระทั่งมีศาลาการประเรียนหลายหลัง ก็ได้ญาติโยมชาวบ้านเข้ามาช่วยกัน ในวัดก็มีพวกลิงมาอยู่กันนานแล้วมันก็น่ารักดี นิสัยเหมือนคนนี่แหละหลวงปู่ว่า หลวงปู่บอกแต่ก่อนนี้แถวชายแดนที่มีกับระเบิดมากจริงๆแถวนี้นะ ไม่รู้รอดตายได้ยังไงชาวบ้านเขาถามเรา ถามว่าหลวงพ่อเดินผ่านดงทุ่นระเบิดตรงนี้ได้ยังไง พวกผมนี่ไม่มีใครกล้าเดินผ่านแถวนั้นเลยมีคนเหยียบกับระเบิดตายมาตั้งหลายคนแล้วครับ หลวงปู่ก็บอกว่าฉันไม่รู้หรอกฉันเดินมาเรื่อยๆไม่รู้ด้วยว่าตรงนั้นมีระเบิด ฉันไม่ใช่คนแถวเนี้ยแค่ธุดงค์เฉยๆหลวงปู่ได้มีโอกาสพบกับสิ่งต่างๆมากมายได้ศึกษาหาความรู้ กับพระเกจิในยุคนั้นมาหลายรูปแต่ละท่านนั้นก็เก่งมาก อย่างหลวงปู่หมุนเนี่ย หลวงปู่บอกว่าได้เคยพบท่านอยู่หลายครั้ง ตอนนั้นท่านก็ยังไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนี้ท่านเมตตาสูง พลังจิตท่านเนี่ยไม่เป็นสองรองใครยิ่งวิชาอาคมท่านแก่กล้ามากท่านมีวิชาเยอะ ได้มีโอกาสได้รับฟังธรรมะจากท่านก็หลายครั้งเหมือนกัน เดี๋ยวนี้วัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมของลูกศิษย์ทั่วฟ้าเมืองไทย ด้วยบารมีท่านจริงๆ ฉันก็ได้เอาวิชาความรู้ได้เล่าเรียนมาช่วยสงเคราะห์ลูกศิษย์อยู่เสมอ ทั้งเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลแก้คุณไสยนี่ครูบาอาจารย์ท่านถ่ายทอดให้ ฉันว่าจะสร้างท้าวเวสสุวรรณเอาไว้ให้ได้บูชา เอาไว้ป้องกันตัวจากสิ่งอัปมงคล ท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์เจ้าแห่งภูตผีปีศาจ ในที่ไหนที่บูชาท้าวเวสสุวรรณวิญญาณภูตผีไม่กล้าเข้าใกล้ คาถาอาตานาติยสูตรเนี่ยนะครับ เป็นคาถาของท้าวเวสสุวรรณ เกิดเมื่อท้าวมหาราชทั้งสี่คือท้าวทัตตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ อยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตั้งใจจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่เกรงว่าหากพวกอสูรรู้ว่าบนดาวดึงส์ไม่มีใครอยู่ก็อาจจะถือโอกาสมารบกวน ซึ่งพวกตนก็อาจจะกลับมาไม่ทัน ก็เลยได้จัดตั้งกองทหารไว้4กอง ประกอบด้วยคนธรรพ์ยักษ์นาครักษาแต่ละทิศไว้ เสร็จแล้วก็พากันไปประชุมที่อัตนาติยนคร นะ เสร็จแล้วก็ผูกมนเป็นบทสวด อาตานาติยสูตรขึ้น จากนั้นก็พากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมบริวารเป็นจำนวนมาก แต่ปรากฏว่าบริวารของท้าวมหาราชทั้งสี่เนี่ยต่างก็มีปฏิกิริยาต่อพระพุทธองค์ต่างๆกัน บ้างก็นับถือบ้างก็ไม่เชื่อถือ จนเป็นเหตุให้บรรดาสาวกของพระพุทธเจ้าที่ไปบำเพ็ญธรรมตามที่ต่างๆต้องถูกภูตผีปีศาจยักษ์ที่ไม่เลื่อมใสเหล่านี้รบกวนจนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเป็นอันตรายต่างๆนานา ท้าวเวสสุวรรณจึงได้กราบทูลขอให้พระพุทธองค์รับอาตานาติยปริตไว้ประทานแก่สาวกของพระองค์เพื่อป้องกัน ไม่ให้ยักษ์และภูตผีปีศาจมารบกวน ซึ่งเนื้อความก็เป็นการสรรเสริญพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า7พระองค์และขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วยกายวาจาใจ เวลานอนเดินนั่งหรือยืนก็ขอให้พระพุทธเจ้าเหล่านั้นได้คุ้มครองรักษาให้พ้นภัยพ้นโรคและความเดือดร้อนต่างๆมนต์พระปริตรบทนี้ใครเจริญภาวนาอยู่เป็นนิจ เชื่อว่ายักษ์ภูตผีปีศาจจะช่วยคุ้มครองให้มีความสุขความเจริญ ตามความเชื่อของชาวจีนท้าวเวสสุวรรณก็คือพระธนบดี คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภเจ้าแห่งขุมทรัพย์มีทรัพย์สมบัติมาก สมัยโบราณเขานิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณไว้ภายในบ้านเพื่อเฝ้าทรัพย์สมบัติ ไม่ให้มีใครมาลักขโมย หรือว่าเอาติดตัวไปป้องกันการทำคุณไสยมนต์ดำ ครับเรื่องของหลวงปู่พวงธรรมสาโรวัดเทพนรสิงห์ ตำบลสวายจีกอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ ที่นำมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็เป็นเพียงย่อๆถ้าท่านมีความสนใจ เกี่ยวกับหลวงปู่พวงธรรมสาโรนะครับท่านยังอยู่ที่วัดเทพนรสิงห์นะครับเดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรให้ หมายเลขโทรศัพท์ 099 204 5358 ครับ 099 204 5358 อีกเบอร์หนึ่งครับ 097 358 0896 097 358 0896 ครับ